สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับยายแต้วครัวคำโตโตอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแชร์วิธีคั้นส้มผักหรือว่าทำผักดองด้วยผักกาดเขียวต้นเล็กหรือว่าผักกาดวาซาบิบางท่านก็อาจจะเรียกผักกาดสร้อยหรือว่าผักกาดหินก็แล้วแต่เรียกกันไปค่ะสำหรับรสชาติถ้าหากทานสดๆก็จะคล้ายวาซาบิหลายๆท่านก็ชอบนำไปทานกับน้ำพริกเมนูลาบผักกาดเขียวก็จะช่วยลดอาการเลี่ยนได้ดีมากๆเลยนะคะและที่สำคัญเวลานำไปทำผักดองก็จะกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะเพราะว่าก้านของต้นผักกาดเขียวหรือว่าผักกาดวาซาบิก็จะมีความกรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็จะมาเตรียมแช่ข้าวเหนียวค่ะก็จะใช้ทั้งข้าวเหนียวแล้วก็น้ำซาวข้าวเพื่อจะทำให้ผักดองมีความเปรี้ยวไวแล้วก็มีรสชาติอร่อยด้วยค่ะ ค่ะสำหรับผักกาดเขียวหรือว่าผักกาดวาซาบิก็จะมีขายตามแผงผักทั่วไปนะคะกำหนึ่งก็ประมาณสิบบาทหรือว่าบางพื้นที่ก็กำละห้าบาทค่ะ ค่ะพอเราได้มาแล้วก็มาตัดหนังยางออกแล้วมาเฉือนตรงโคนต้นออกแล้วก็มาคัดใบที่เน่าออกค่ะก็ไม่ต้องเฉือนออกเยอะเกินไปนะคะเพราะว่าเสียดายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ เตรียมน้ำให้ท่วมผักแล้วก็เกลือป่นก็หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆหรือว่าสองช้อนชาพูนๆค่ะ คนให้เกลือละลาย แล้วแช่ผักไว้ในน้ำเกลือก็ประมาณห้านาทีนะคะเพื่อล้างเศษปุ๋ยสารเคมีแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆค่ะ ค่ะพอครบห้านาทีก็จะมาล้างน้ำเกลือออกค่ะก็ล้างเบาๆมือด้วยนะคะเดี๋ยวผักจะช้ำก่อนค่ะแล้วก็ตรงโคนต้นก็เปิดน้ำผ่านแบบนี้นะคะตามซอกของก้านผักแบบนี้ก็จะมีเศษปุ๋ยหรือว่าเศษดินต่างๆก็เปิดน้ำผ่านล้างออกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็จะนำผักมาตากแดดเพื่อให้ผักสลบก่อนนะคะ เวลาเรานำไปคั้นหรือว่านำไปนวดผักจะได้ไม่แตกผักจะได้ไม่เละและก็ไม่ละเอียดเกินไปค่ะ ก็ใช้เวลาตากแดดก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็พอนะคะสักครึ่งชั่วโมงก็มากลับด้านครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะพอผักเหี่ยวหรือว่าสลบได้ที่แล้วเราก็จะมาเตรียมนวดหรือว่าคั้นกันต่อค่ะก็จะมีเกลือป่นหรือว่าเกลือแกงหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็จะมาเด็ดผักให้ชิ้นเล็กลงค่ะ ถ้าหากต้นไหนเล็กๆก็ไม่จำเป็นต้องเด็ดก็ได้นะคะ ค่ะแล้วก็เติมเกลือป่นลงไปในชามผสม แล้วนวดไปเรื่อยๆจนกว่าเกลือจะละลายค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะช่วยดึงเอากลิ่นเหม็นเขียวที่อยู่ในผักออกนะคะ แล้วก็จะทำให้ผักนุ่มลงด้วยค่ะ และที่สำคัญเกลือป่นก็จะช่วยล้างสารเคมีออกจากผักด้วยนะคะ สักพักหนึ่งน้ำขืนหรือว่าน้ำเหม็นเขียวก็จะออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คั้นเอาน้ำเหม็นเขียวจากผักออกค่ะ น้ำส่วนนี้ก็ทิ้งไปนะคะ ค่ะและนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดของผักดองหรือว่าส้มผักค่ะ ก็จะมีผักกาดวาซาบิที่เราคั้นเอาน้ำเหม็นเขียวออกแล้ว น้ำซาวข้าวหรือว่าน้ำแช่ข้าวเหนียวก็กะให้ท่วมผักค่ะ พริกกะเหรี่ยง ส่วนนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เกลือป่นหรือจะใช้เป็นเกลือสมุทรก็ได้ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรสครึ่งช้อนชาเพื่อเพิ่มความนัวอีกนิดนึงค่ะ ถ้าหากท่านไหนไม่ทานผงชูรสก็เพิ่มน้ำตาลแทนได้นะคะ และมีข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วหนึ่งคำหรือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เติมเกลือป่นลงไปในชามผักค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือมาบ้างแล้วค่ะ ระวังจะเค็มนะคะ หรือถ้าหากให้มั่นใจก่อนที่จะเติมเกลือลงไปก็ชิมผักก่อนก็ได้ค่ะ ตามด้วยผงชูรสแล้วก็ข้าวเหนียว สำหรับข้าวเหนียวก็เติมน้ำซาวข้าวให้แตกตัวนิดนึงค่ะ แล้วเทลงไปในชามผัก จากนั้นก็คลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน หรือว่าคลุกนวดให้เกลือละลายค่ะ พอเกลือละลายหมดแล้วก็จะมาชิมรสชาติดูความเค็มก่อนค่ะ รสชาติก็ให้ออกเค็มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องเติมน้ำซาวข้าวลงไปอีกค่ะ ค่ะก่อนที่จะเติมน้ำซาวข้าวลงไปก็อย่าลืมคลี่กระจายผักก่อนนะคะ อย่าให้ผักกอดกันเป็นก้อนค่ะ ค่ะจากนั้นก็เติมพริกกะเหรี่ยงลงไป ตามด้วยน้ำซาวข้าว แล้วก็กดผักลงไปให้จมน้ำซาวข้าวทุกๆส่วนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำฝาหรือว่าแรปมาปิดไว้จะดองผักไว้หนึ่งคืนแล้วก็หนึ่งวันค่ะ ความเปรี้ยวก็จะกำลังพอดีเลยนะคะ ค่ะและนี่ผักก็ดองมาหนึ่งวันแล้วก็หนึ่งคืนค่ะ สีของผักดองก็ดูซีดลงนะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวไม่มากค่ะ ถ้าหากท่านไหนชอบเปรี้ยวมากๆก็สามารถเพิ่มวันดองได้นะคะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ